สวัสดีงามๆครับ เอฟ ซี พี่น้อยครับ พี่น้อยเอาพริกพริกหนุ่มพริกหยวก พริกจินดามาจีนะครับเนาะจีไฟ ตามคำเรียกร้อง เอฟ ซี ครับ บอกคือพี่น้อยตำน้ำพริกเห็ดลมเพื่อพอจิม เห็ดลมบ้านพี่น้อยก็คือเห็ดดานคนทั่วไปเปิดกับห้องเห็ดดานนะครับเนาะ นะครับ เดี๋ยวเอามาตำน้ำพริกพี่น้อยจะใจไอ้ที่มันบานๆแล้วนะครับเนาะ เอาละไว้สักคืน แล้วก็เอามาหมกไฟครับมันจะหอมนะครับเนาะ เดี๋ยวพี่น้อยจะย่างให้พอเป็นอย่างๆนะครับเนาะเดี๋ยวนี้พี่น้อยจีพริกให้มันสุกดีๆก่อนเดี๋ยวจะเอาไปปอกไปหลอก เปลือกมันออกครับ มาพี่น้อยมกเตะให้พอครับ ใส่พลอยมันจะได้แบบไหม้นะครับเนาะ นะครับเห็ดลม เห็ดลมบ้านเฮาครับ โอ้พี่น้องครับหอมหอมหอมใบหอมบัด มาพี่น้อยตำให้พอครับ กระเทียมครับใส่ไป ยากไม่ยากเนาะครับเนาะตำพริกเห็ดลมบ้านเฮา ตำพริกเห็ดลมเห็ดดาน พริกแบบพริกไปแกะเปียกออกเรียบร้อย แต่พริกไอ้จินดาพี่น้อยบ่แกะครับเอาเปลือกมันละ มันจะได้หอม อ้าวไปกับปอครับ ใส่เห็ดไปเลย เห็ดนี่ต้องไปมกนี่ก่อนนะครับเนาะนะครับใส่เข้าไป ไม่ยากครับตำพริกเห็ดลมเห็ดตาลบ้านเฮา โอ้มันหอมครับหอมเป็นเอกลักษณ์ของเห็ดลมเห็ดดานบ้านเฮานะครับเนาะ เหมาะไปเหมาะบอดพี่น้องครับ ตอนมันออกนักออกหลายนะครับมันถูกพี่น้อยจะเก็บไอ้บานๆไว้นะครับเนาะ ทำเป็นชุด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 แล้วก็ฟิตแข็งไว้ครับ ที่ร้านพี่น้อยมีขายหมดปีนะครับเนาะ นะครับเก็บวัตถุดิบไปขายหมดปีครับ มามาปรุงรสกันครับ ไม่ได้มีอย่างนักอย่างหลายนะครับเนาะใส่ชูรสไปเหี่ยน้อย ใส่น้ำปลาไปครับ นะเดี๋ยวระวังเค็มครับใส่จิ้มใส่จิ้มเอา อันนี้ก็เป็นผักป้อมไม่หอม นะครับเนาะ คลุกเอาเข้าด้วยกันนี่ครับ อ่าต่ออีกกับปอแล้วครับ ครับน้ำพริกเมืองเมืองบ้านเฮาเนาะครับเนาะ อาหารตามฤดูกาลครับอยากกินอาหารแบบนี้ก็มาบ้านร้านปี้น้อยครับ มีทั้งสองสาขาเนาะครับเนาะสาขาหนึ่งกับนวมินทร์ซอยสามสาขาสองกับสัตหีบครับ เนี่ยครับเดี๋ยวปี้น้อยตักใส่ถ้วยใส่จาน จัดชุดผักให้พอครับ เนี่ยครับผักมันก็มีผักต้มผักอย่างซาปะซาเปะนะครับครับนอครับอย่างได้หมดเนาะครับเนาะ นะน้ำพริกก็เรียบร้อยแล้วครับ เนี่ยครับน้ำพริกเห็ดลมบ้านเฮา น้ำพริกเห็ดลมเห็ดด่าน ขอบคุณที่ติดตามครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณที่มาอุดหนุนปี้น้อยที่ร้าน แล้วปะกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ